กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวคาวบอยทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Red Dead Redemption ภาคที่สองนะครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ อยากจะให้กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปรีวิว mod เจ๋งๆนะครับ เกี่ยวกับเกมนี้นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิว mod โคมไฟของม้านะครับผม ซึ่งโคมไฟตัวนี้น่ะ มันจะอยู่ในโหมดออนไลน์นะครับผม และตอนนี้นะครับ คนที่ทำ mod ตัวนี้ขึ้นมานะครับ นำมาใส่ในโหมดออฟไลน์แล้วนะครับผม เรามาดูวิธีการใช้กันเลยครับ วิธีการใช้จะเป็นการกด alternate นะครับหนึ่งครั้งนะครับ มายืนใกล้ๆม้าแบบนี้นะครับ มายืนใกล้ๆม้าแบบนี้แล้วกด alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดตัว B ครับผม โอเคครับ ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าที่คอของม้าเราเนี่ยมีโคมไฟแล้วนะครับ นี่ครับ ใครที่เล่นออนไลน์นี่จะรู้นะครับว่าโคมไฟแบบนี้นะครับ สามารถซื้อได้ในโหมดออนไลน์นะครับผม ตอนนี้ผู้พัฒนา mod ตัวนี้นะครับ ได้นำมาใส่ในโหมดออฟไลน์แล้วนะครับ เอาละครับ เรามาดูตอนกลางคืนกันครับว่าแสงไฟจะสว่างแค่ไหนนะครับ นี่นะครับผม mod ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางในตอนกลางคืนนะครับผม มันค่อนข้างสว่างนะครับ ท้ายคลิปนะครับ เราจะสอนลง mod ตัวนี้กันด้วยนะครับผม โอเค ดูสวยนะครับ แต่ส่วนมากผมจะไม่ชอบเดินทางตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนนี่ผมจะตั้งแคมป์นะครับผม แต่สำหรับใครที่ชอบเดินทางในตอนกลางคืนก็แนะนำ mod ตัวนี้เลยครับ ในตอนเช้านะครับ ถ้าใครไม่อยากห้อยโคมไฟไว้ที่คอม้าเราก็สามารถเอามันออกได้นะครับผม เราไปดูวิธีการเอาออกก็เหมือนเดิมนะครับผม สมมุติว่าเราอยู่ในตอนเช้านะครับ เราจะเอาโคมไฟออกจากคอม้านะครับ แล้วก็กด alternate ค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดตัว B ครับผม แค่นี้นะครับ โคมไฟก็จะออกจากคอม้าแล้วนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ mod ตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ท้ายคลิปเรามีสอนกันด้วยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราไปดูวิธีการลงกันเลยครับ โอเคครับ เรามาดูวิธีการลง mod ตัวนี้กันเลยครับผม ผมจะทิ้งลิงก์สามตัวนะครับไว้ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดกันนะครับผม ลิงก์ตัวแรกจะเป็น Script Hook RDR2 นะครับของ Red Dead นะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ตัวที่สองจะเป็น RDR2 นะครับ เอ เอส ไอ Loader นะครับผม ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ให้ดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดนะครับผม จากนั้นนะครับเป็นตัว mod นะครับ ตัวนี้ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ จะได้ไฟล์สามตัวนี้ครับผม อันดับแรกนะครับ แตกไฟล์ที่ Script Hook ก่อนครับผม เข้าไปที่โฟลเดอร์ Script Hook RDR2 ครับผม เข้าไปที่ bin จากนั้นให้เปิดโฟลเดอร์เกมขึ้นมาครับ โอเคครับ มาดูโฟลเดอร์ bin นะครับผม ใช้สองตัวนะครับ ตัวบนกับตัวล่างสุดนะครับ ลากเข้าไปเลย อันนี้ผมลงแล้วนะครับ จากนั้นจะเป็น RDR2 เอ เอส ไอ Loader ครับผม แตกไฟล์ ใช้ตัวเดียวนะครับ คือตัวล่างสุดนะครับผม ลากเข้าไปในโฟลเดอร์เกมเลยครับ อันนี้ผมลงแล้วนะครับ จากนั้นจะเป็นตัว mod นะครับผม ตัว mod มีตัวเดียวนะครับ ลากใส่ในโฟลเดอร์เกมเลยครับ แค่นี้นะครับสำหรับวิธีการลงนะครับผม คลิปหน้านะครับผมจะมาสอนมารีวิว mod อะไรนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับกดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปรีวิวเจ๋งๆกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ